อยากพาทุกคนมาดูน้อง
หมูเด้ง
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้ยน่ารักมาก อันนี้มันมีไส้ไหมอะคะ
ตัวน้องด้านบนจะเป็น butter cake เฉยๆค่ะ
อ๋อ
ส่วนน้องด้านล่างสองชั้นนี้จะมีไส้ค่ะคุณลูกค้า
โอ้ยน่ารักจังเลยอะใช้เวลาปั้นกี่นาทีกี่ชั่วโมงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ อันจริงตัวนี้ตัวข้างบนประมาณชั่วโมงกว่าๆเลย
เอาแต่ละอันหน้าไม่เหมือนกันเหรอคะ
ค่ะเพราะว่าปั้นมือทุกก้อนเลยค่ะคุณลูกค้า
โอ้ my god กี่นาทีกี่ชั่วโมงนะ
ประมาณชั่วโมงกว่าๆใช่ค่ะคุณลูกค้า
ชั่วโมงกว่าๆต่อหนึ่งตัว <laughs>
อันนี้ไม่รวมตอนขึ้นเค้กนะคะ
โอ้โห น่ารักมากมาย
ส่วนตัวน้องด้านล่างก็จะเกือบเกือบชั่วโมงแต่ก็ไม่ถึง
อ๋อ ยอดเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ร้านชื่อว่าร้านเวทมนต์ น่ารักมาก <laughs> น้องหมูเด้งและใคร